Me Tiago. I don't know who's Margot. I just hit this lotto. I'm building.
ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คือรายการ Ranger Gamer เวอร์ชันสองนะครับ นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ ก็คือซีรีส์การทำฟาร์มนั่นเองนะครับนะครับ ในช่วงเทศกาลของโควิดนะทุกคนนะก็หลายคนก็อาจจะกักตัวอยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนเนาะเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ทุกคนนะโอเค ผมเลยมีแนวคิดนะครับ ที่จะทำฟาร์มนะครับ ก็คือปลูกผักนะครับกินกินเองนะทุกคนก็คือการทำฟาร์มนั่นเองนะครับ นะครับ พื้นที่ด้านหลังของผมตรงนี้นะทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนะนี่ครับ อ่าเป็นพื้นที่ด้านหลังของผมนะนี่นะครับ ทุกคนมันว่างเปล่านะครับ มันไม่ใช่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับทุกคนแล้วเราจะมาทำฟาร์มกันนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น อี พี อี พี นะนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาเคลียร์สถานที่กันนะครับ ทุกคนนะเคลียร์สถานที่ในการทำฟาร์มเนาะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะนะครับ ว่าพื้นที่มันกว้างขนาดไหนมันกว้างขนาดไหนนะทุกคนนะไปดูกัน นี่ครับคือสถานที่ที่ผมจะมาทำฟาร์มนะทุกคนเห็นไหม นะครับมันค่อนข้างที่จะรกเลยนะทุกคนดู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 นะครับ เป็นพื้นที่ขนาดกว้างขวางมากนะทุกคนนะนี่ครับอันนี้ก็เป็นต้นต้นไผ่นะ ดูดิ เป็นเดี๋ยวเราเดี๋ยวใน อี พี หน้านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาทำการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันแบบให้เป็นเรียบอย่างนี้เลยนะทุกคนอย่างนี้อย่างนี้เลยนะตอนนี้ผมได้ก็ผมผมก็ได้ลงนะครับ ต้น ฟักทองแล้วนะทุกคนนะนี่ คือต้นฟักทองนะ เดี๋ยวใครไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะทุกคน ขึ้นรูปตรงนี้นะทุกคนนะดีนิ้ว นะฮะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะทุกคนโอเค ผมได้ลงผมก็ได้ลงฟักฟักทองไว้แล้วนะครับนะครับ ผมตรงหลายหลุมเลย ตรงนี้หนึ่งต้นนะครับ ตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกหนึ่งต้นนะทุกคนนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งต้นนะฮะได้ลงไปแล้วนะครับ ทุกคน อ่าฮะนี่ครับเป็นเป็นพื้นที่ขนาด มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานนะทุกคนนะทุกคนผมอาจทุกคนอาจจะเห็นนะก็ก็คือตรงนู้นนะฮะผมได้ลงอ่าแตงแตงไทยนะทุกคนแต่ผมขึ้นรูปไปดูนะว่าเป็นยังไงนะ ฝากคนติดต่อฝากคนตัดต่อด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูว่าผม ว่าแตงกวาเป็นตรงไงนะครับทุกคนขึ้นรูปไปดู โอเค และเราที่สองที่ผมทำลงแล้วนะนั่นก็คือต้น ราชพฤกษ์ครับผมก็คือต้นคูณนะทุกคน นี่ครับต้นคูณสี่ต้นนะที่ผมมาลงนะทุกคน อ่าฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับและนี่และนี่ครับก็ ต้นคูณอีกหนึ่งต้นนะครับก็คือต้นนี้นะก็คือต้นนี้นะครับลงลงพร้อมกันแต่ว่าโตไม่เท่ากันนะทุกคน หลายคนอาจจะไม่รู้จักต้นคูณนะแต่ผมขึ้นรูปไปดูนะว่าเป็นยังไงนะ ขึ้นรูปขึ้นรูปตรงนี้เลย โอเคนะทุกคนโอเค นะครับทุกคนนี่ครับเป็นพื้นที่เราจะมาทำฟาร์มนะโอเคครับถ้าถ้าเกิดอยากเห็นผมทำฟาร์มนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะทุกคนโอเคครับเราเจอกันภายใน อี พี ถัดไปโอเคครับ